สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจ๊แดงจะมาสรุปหวยนะคะ สรุปหวยเด่นหวยดังหลายสำนัก อ่ะเริ่มต้นปู่สารคามค่ะท่านผู้ชม ปู่สารคามเลขกำลังวัน วิ่งสามศูนย์ห้าจับคู่สามศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามเน้นศูนย์สามค่ะเน้นศูนย์สาม วิ่งศูนย์กับสามมา หาเอาเคลียร์ออกซะก่อนแล้วก็ตัวรองมีสามห้าศูนย์ห้าค่ะ ข้างล่างมี สามเก้าแปดสามแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะของปู่สารคามเนาะขึ้นให้หน้าจอแคปหน้าจอด้วยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็หวยคุณกัญญา ให้ เด่นบนแปดกับเก้าค่ะแปดกับเก้า แปดห้าบนนะคะแปดห้า แปดแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก หลักร้อยเอาเอาสองใส่ค่ะ เอาสองใส่เนาะหลักร้อยใส่เอาสองใส่เอาศูนย์ใส่ประมาณละหรือใครมีตัวเด็ดหลักร้อยก็จับใส่ไปเลยเนาะค่ะ เด่นล่างค่ะเด่นล่างห้ากับหก ห้าหก หกหกห้าห้าค่ะ แล้วก็แปดหกแปดห้าหกห้า นะคะตัวเด่นก็มีห้าหกหกห้า อ่านะคะ เด่นหก เด่นห้าเด่นหกนะคะคุณกัญญาขึ้นให้หน้าจอ อ่าใครชอบก็แคปของปู่ชัยวานทีนี้ อ้าวยายทำงานอยู่อย่ามากวนนะ ไป
ปากแดงเสียว
ไปปากแดงเสียวเลยไป ปู่ชัยวาน บนสามหนึ่งห้า ห้าสามแปด หนึ่งห้า สามแปด วิ่งสามค่ะท่านผู้ชมวิ่งสามนะคะวิ่งสาม แล้วก็ข้างล่างวิ่งห้าค่ะ ล่างวิ่งห้าจับคู่ไปเลย ห้าศูนย์ห้าสามนะคะห้าศูนย์ห้าสามอ่า แล้วก็ตัวรองก็ห้าแปดห้าเก้าด้วยค่ะ อ่าเจ๊แดงจับไขว้ให้ปู่เนาะ จับไขว้ให้ปูจับขามมาให้ปูเด้อค่ะปูเด้อ ปูเพิ่นว่ามักหาอยู่หลักสิบ เจ๊แดงก็จัดจัดใส่หลักสิบให้เด้อปูเด้อ ห้าศูนย์ห้าสาม ห้าแปดห้าเก้าเนาะ ที่กิ่งที่กิ่งหวยปูน่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสามห้าแล้วแปดห้าเก้าห้า ได้ยินว่าเพิ่นมัก มักหาเป็นหลักสิบก็ใส่ห้าศูนย์ห้าสามเพราะเจ๊แดงจัดห้าศูนย์มาแล้วเนาะ ห้าศูนย์ห้าสามแปดห้าเก้าห้า หวยพ่อเฮียง หวยพ่อเฮียงก็ต้องสรุปให้เพิ่นคนที่ถากับมี่ค่ะ เพราะว่ามันถ้ามันหลายตัวก็จับหลักเอา มันจะมีหลักศูนย์หลักสองหลักสามเนาะค่ะ ศูนย์ก็มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ห้า หลักสองก็มีสองสามสองหกสองแปดสองห้าหลักสามก็มีสามหกสามแปดสามห้าหกแปดเนาะ แล้วก็หกห้าแปดห้าแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ วงเล็บก็คือสามแปดสามห้าหกแปดหกห้าแปดห้าเนาะค่ะวิ่งห้ากับหกข้างล่างเนาะ โอ้มันเป็นใดทั้งบนทั้งล่างค่ะเลขเพิ่นนะแต่มันเข้าทุกงวดก็มองไว้ถ้าไม่เข้างวดนี้ เอางวดก่อนเพิ่นกับเขาอยู่เนาะ สิบแปดเนาะแปดหนึ่งเนาะ ท่านผู้ชม เข้าอยู่ถึงได้นำมาบอกกล่าว คนที่รอคอยก็มีเนาะค่ะเนาะ คนที่รอคอยก็มี หวยปู่ หวยปู่ ปู่วน หวยปู่อุบลค่ะท่านผู้ชม ท่านให้มา หลักสิบห้ากับหก บน เนาะหลักสิบห้ากับ หกหลักร้อยหนึ่งกับสองนะคะ หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้า ศูนย์สาม โอ้ทำมาหาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาศูนย์หาสามได้เบิดค่ะ หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกสาม ตัดหกออกให้เหลือแต่หานี่ก็จะสวยค่ะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสามเนาะ แต่ว่า บัดนี้ เพิ่นจับคู่ให้มันล่างหรือบ่นี่สองแปดสองสี่สี่สองสองหกหกสอง เนาะ ม้วนเดียวจบเพิ่นว่าเพิ่นก็ม้วนเดียวจบมาให้หนึ่งเก้าสามแถมท้ายค่ะหนึ่งเก้าสามสองเก้าสามเนาะค่ะ หวยคุณน้ำทิพย์ทีนี้น้ำทิพย์ปาจีนเนาะ ตัวเด่นก็มีห้ากับแปด ตัวรองก็มีสองกับเก้า ก็จับคู่ห้าเก้าห้าสองสองเก้า แปดเก้าแปดสองเนาะค่ะแปดสอง แล้วก็มาต่อที่หวยพ่อศักดิ์ หวยพ่อศักดิ์เพิ่นกะ พหัสไปเอาคลิปเพิ่นมื้อนั้นเจ๊แดงก็ได้ไปเอาคลิปก็นำมาบอกกล่าวเนาะค่ะเผื่อเผื่อรอบหน้าเข้าเพราะว่าเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วสิบสี่เพิ่นก็เข้าแหม เจ็ดสองเพิ่นก็เข้าเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าสองหวยพ่อศักดิ์นะเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าสอง ท่านติดตามไว้นะหวยพ่อศักดิ์พหัสลงบ่อยๆแล้วก็เพชรพารวยลงตลอดเนาะบังเอิญมื้อนั้นเจ๊แดงไปพอดีเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด ห้าสอง แล้วก็ของปู่สี่ศูนย์ด้วยค่ะข้างบนหนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าแปดข้างล่างหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ห้าสองห้าเจ็ด ห้าสองห้าเจ็ดซึ่งตรงกับข้อสักพอดีคนละสูตรเลยค่ะแต่ว่ามาประจบกันเออ คัดไผคัดมั่นแล้วมาว่างใส่กันเพิ่นก็เลยตรงกันห้าสองห้าเจ็ดตรงกับหวยน้ำทิพย์ห้าสองเออ เนาะ ห้าเก้าก็เป็นเลขดัง ห้าสองห้าสองเก้าก็เป็นเลขดังเอาท่านผู้ชมไปว่างไว แล้วก็หวยคุณสวาปีเนี่ยสวยงามมากเลย สี่เก้า เนาะวิ่งวิ่งสี่กับเจ็ดค่ะท่านผู้ชมวิ่งสี่กับเจ็ดสี่เก้า เจ็ดหก สี่เก้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดหก สามตัวก็มีเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะ เจ็ดสี่เก้า ข้างล่างสองกับศูนย์ค่ะสองกับศูนย์ สิบหลักสองกับหลักห้า เพิ่นให้หน่วยหลักศูนย์กับหลักเก้า เพิ่นให้ สองศูนย์สองเก้าห้าศูนย์ห้าเก้า คุณสวาปี ตรงกันกับหวยอาจารย์ธนวัฒน์แต่คุณสวาปีให้เจ๊แดงอาทิตย์หลายอาทิตย์แล้วเนาะค่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ แล้วก็หวยปู่ภูเวียง มาสองคือกันนี่ค่ะ สองหกสองเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด นะคะหวยปู่ภูเวียงให้มาที่นี่งวดแรกเนาะค่ะ แล้วก็หวยคุณนิดร้อยเอ็ดให้มาใหม่เหมือนกันปู่ภูเวียงก็ให้เจ๊แดงมาใหม่เนาะเพิ่งเปิดครั้งแรกก็ต้องนำมาบอกกล่าวเผื่อว่างวดหน้าเข้าเนาะ ถ้างวดหน้าไม่เข้าก็ค่อยผ่านเนาะ แล้วก็คุณนิดร้อยเอ็ดนี่ก็วิ่งห้ากับสามเนาะเลขเพิ่นเข้ามาตลอดเข้ามาตลอดเป็นสองปีเพิ่นว่า ถ้าถ้ามันเข้างวดหน้าก็ตามเนาะ คุณนิดร้อยเอ็ดเนี่ยวิ่งห้าวิ่งสามข้างล่างนะให้เฉพาะข้างล่างเนาะค่ะเนาะคุณนิดนะ ให้สามห้า สามเก้าห้าเก้า ตัวแถมก็คือเก้าแปดกับเจ็ดเจ็ดค่ะ ห้าตัวเนาะค่ะเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อด้วยค่ะดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน อย่าอันนั้นไร แล้วก็ มีอีกโอ้หลาย หวยปูข้ามตะกร้าไปเอามือนั่น ปูข้ามตะกร้าเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปปกติเพิ่นจะบ่ให้เลขเด้แต่ว่าเพิ่นวันพระน่ะคนจะไปหลายเพิ่นก็จะเว้าเว้าออกมาคนก็จับซื้อเลขถูกประจำถูกตลอดค่ะ นะคนไปถ้าถ้าอยากผู้ใดอยากได้น่ะไปทำบุญวันพระหวยใกล้สิออกน่ะเพิ่นจะเทศนาหรือเพิ่นจะเว้าออกมาค่ะจับตรงนั้นเอาถูกทุกงวดก็จะว่ามื้อนั้นเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเว้าลอตเตอรี่จักเที่ยเดะ เพิ่นเห็นเจ๊แดงไปแล้วคุยเรื่องหวยเว้าเรื่องหวยขอหวยเพิ่นเพิ่นแล้วว่าเอาลอตเตอรี่มาแล้วเอาหนึ่งเจ็ดเด้อเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเก้าเพิ่นว่านะเอ้าสาธุ ขอให้ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้าเก้าสวยมากเลยห้าเก้า ก้า หวยแม่กำแพงเพชรไม่ได้เด้อค่ะเด้อ หวยแม่กำแพงเพชรไม่ได้ ท่านไม่ให้ออกอากาศเนาะ ไม่ให้ หวยคุณธนวัฒน์เนี่ยสองศูนย์สองเก้า ห้าศูนย์ห้าเก้า เพิ่นมาเพิ่มเติมนี่ เจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วมาเพิ่มเติมข้างบนตัวเดียวเม็ดเดียวแปดเก้าศูนย์อ่า แปดเก้าศูนย์เนาะเพิ่มมาตัวหนึ่ง แปดเก้าศูนย์เลย ให้ช่องพระหัตถ์เนาะ เจ๊แดงบ่ได้โทรถามเพิ่นบ่โทรถามเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าไม่ใช่ว่าเพิ่นจะตามนี่อ่าเพิ่นทาใหญ่เด้ <laughs> ตาใหญ่ที่ของดีอยู่มือเพิ่น เจ๊แดงโทรไปอยู่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่รับสายเนาะ บังเอิญว่าตรงกัน หวยพ่อให้มานี่งวดก่อนกับเขา งวดก่อนกับเขาหนึ่งสี่ งวดนี้เอาสองคู่ซะเนาะ เพิ่นมีสามสามสามสองสามห้าสามหกสามหนึ่งกับสองห้า เนาะค่ะ สามตัวก็มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามสี่ หลาย หลายค่ะท่านผู้ชมเบิดแล้วบ่ยังบ่เบิดนะ ยังไม่หมดนะแต่สรุปยังไม่หมดมีหลวงพ่อเชียงรายเนี่ยกับคนร้อยเอ็ด อ่า กับคนร้อยเอ็ดนะคะ ยังเหลือสองท่าน มื้อนี้ หวย หลวงพ่อเชียงรายเพิ่งให้มางวดแรกเนาะค่ะเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าตลอดเนาะสองตัวก็มีจับคู่หกหนึ่งหกห้าสองห้าสี่หกสามศูนย์สามสี่เก้าสี่ห้าสี่สองตัวเนาะ สามตัวก็มี สี่หกสองเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์ เก้าห้าสี่หนึ่งห้าสี่สองห้าเก้า นี่ค่ะหลวงพ่อเชียงรายเนาะ ขึ้นเบอร์โทรขึ้นขึ้นเบอร์หน้าจอแคปไว้เลยค่ะแคปไว้แคปไว้เลย จบบ่ทัน ฟังเอาเนาะ ปู่ห้าหกก็ให้เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเนาะท่านผู้ชมหลายตัว แต่ว่าเลขเพิ่นนะ ปู่ห้าหกเนี่ย ก็เขาพูดให้หน่อยสรุปให้หน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นอุตส่าห์ให้มาแล้วว่าเว้าให้เพิ่นถ้าหวยเพิ่นถือแล่นไปหาเพิ่นเพิ่นสิว่าเด้เนาะเพิ่นก็ให้ห้าเก้าห้าหนึ่งหกศูนย์สองแปดสี่แปดสามหกห้าศูนย์ก็บ่หลายตัวดอกค่ะเนาะ เจ็ดหนึ่งอ่ะหาหนึ่ง เก้าห้าอีกตัวหนึ่งเนาะ สรุปให้เบิดซะให้เบิด บ่ต้องคะนิ่งคิ่งเคียง ชอบอาจารย์ไหนชอบตัวไหนก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ ไว้เป็นแนวทางงวด นี้มันเคยเข้าหวยปู่ชัยวานเคยเข้าก็ตาม ถ้าท่านอื่นเข้าเราก็ตามเนาะค่ะ หลายตัวเฮาก็มาเบิ่งวิเคราะห์ เจาะลึกนะคะใช้ สติพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณานะคะ แล้วก็หวย หวยคนร้อยเอ็ดอ่า หวยคนร้อยเอ็ดให้มาห้าห้าหกค่ะ ห้าเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้า สี่ห้าเก้า สี่เก้าห้า หกเก้าห้าอ๋อเพิ่นให้มาสามตัวห้าห้าหกห้าเก้าห้า สี่ห้าหก สี่เก้าห้าหกเก้าห้ามีแต่เก้าห้าค่ะท่านผู้ชม มีแต่เก้าห้าจับคู่สองตัวก็เก้าห้าห้าเก้าหกห้าห้าหกเก้าหกหกเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าสี่สี่เก้าห้าเจ็ดเจ็ดห้ามองไว้ เดี๋ยวมันถือสิได้ถามหาเพิ่นอีกเด้ มาเลือกตัวซื้อหลายตัวก็ได้เนาะ ก็มาสุดท้ายท้ายสุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ปริศนาเนาะค่ะ ปู่ปริศนาสิตีตัวใดเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เข้าไปเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปโกนผมครูบาอาจารย์ เพิ่นปู่ โกนวนไปจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าวนวนไปวนไปบัดนี้ มีดระบาดเลือดออกเพิ่นเอามือหานิ้วเพิ่นกุม กุมไว้จั่งซี้มันแล้วมีเลือดติดออกมาเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะมีเลือดติดออกมาเพิ่นเลยว่าห้าศูนย์แปดบัดนี้ ปู่นั่นอายุห้าแปดสิบห้าเพิ่นว่านะแปดห้าห้าแปดเพิ่นว่านะเพิ่นว่า ห้าแปดศูนย์เพิ่นว่านะเนาะ พอเพิ่นเว้าบัดนี้เว้าไปเว้ามาเพิ่นว่าสมัยก่อนนี่ก็ไปโกนผมอยู่พู้นคือกันเพิ่นว่า เออ สมัยก่อนโอ้โหเนาะ ก็อายุปู่นั่นแปดสิบเจ็ดเพิ่นว่าเนาะ โกนผมก็เลือดออกคือกันเพิ่นว่า มือก็เลือดออกมาเบิ่งมือติด เลือดติดมือ เพิ่นเลยว่าแปดห้าห้าแปดอืม แล้วก็ เพิ่นก็ เว้าว่า ห้าแปดศูนย์ คำแรกที่มันว่าห้าศูนย์แปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ห้าศูนย์แปด กับแปดห้าห้าแปดกับห้าแปดศูนย์มันว่า <coughs> มีน้อยตัวเด้ค่ะงวดนี้เนาะ มีน้อยตัวเนาะ หมดก่อนหลายตัวทั้งเพิ่นเขียนให้ทั้งเพิ่นบอกโอ้ยงงเลยทิ้งเลยเจ็ดเก้าน่ะ เจ็ดสองตัวเก้าอยู่ตรงกลางทิ้งเลยโอ้เสียดาย วันนี้บ่ทิ้งจักตัวซื้อฮอดแปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขดับของแม่ ของแม่ ของแม่สาวกำแพงเพชรเนาะ เลขดับของแม่สาวเพิ่นก็มี ดับดับบนล่างเนาะค่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สามเจ็ดแปดหกห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์เพิ่นกระดับแต่อาจารย์ธนวัฒน์น่ะให้เก้าแปดเก้าศูนย์มาบน หกห้าเพิ่นกระดับคุณกัญญาก็ให้หกห้าหลายๆท่านก็ให้หกห้าเนาะ เจ็ดแปดดับเออ สี่ห้าดับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่สามนี่เลข ครอบครัวพ่อตู้บุญแม่ตู้กองซื้อ เพิ่นกระดับสี่สามก็หนึ่งสองดับอยู่ตลอดค่ะบนล่างด้วยเพิ่นบอกว่าสิบคู่นี่ แม่สาวกำแพงเพชรเนาะค่ะเนาะเอาขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปได้ด้วยกันในงวดนี้ใช้พิจารณาวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะในการรับฟัง หวยเข้าหมุนอยู่กองสลากเนาะเราเพียงคาดเดาและเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ มีกินระแวงรัฐบาล รัฐบาลว่าใครจะแบ่งเฮาจักเทีย อ่า เนาะค่ะ
ยายชุดที่รักค่ะ
ยายสุดที่รักค่ะจอมซนนอนได้แล้ว
พานุอึกหน่อย
ไปไปเลยไปเลยยายทำงานอยู่นะคะขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเจ๊แดงไปทำหน้าที่แม่เขาก่อน โอ้ยป่ะป่ะไปเดินก่อนยายเดี๋ยวเดินตามเอามาบัดดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ดิ
โชคดีนะคะโอ้ยไหว้ดีๆเนี่ย มาไหว้ดีๆมามาไหว้พร้อมกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
ไปพร้อมกัน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้รวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ นะคะ บ๊ายบายไปไปพาไปแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะท่านผู้ชม ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย